นี่ครับพี่ผมเปิดไฟให้พี่แล้วครับจะได้สว่างสว่างนะครับเพราะว่า มีพี่คนหนึ่งครับแกมาคอมเมนต์ว่ามันมืดครับก็ผมก็เปิดไฟให้แล้วนะครับโอเคครับ เดี๋ยวตามไปดูกันครับผม ครับผมก็ สวัสดี FC บ่าวลาวใต้ทุกคนครับ วันนี้นะผมก็ จะพามาดู 5 ข้อดีของปืนลูกกรดนะครับ ก่อนอื่นเลยครับก็ ให้ดูตัวปืนไปก่อนนะครับนี่ครับตัวปืนนะครับ ตัวนี้เป็นปืน CZ 457 Training นะครับ ลำกล้อง 24 นิ้ว 12 ร่องเกลียวนะครับตัวนี้นะครับนี่ครับ ซื้อมาในราคา 26,000 บาทนะครับ โครงการสวัสดิการกรมการปกครอง นี่ครับตัวนี้นะครับ 5 ข้อดีนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดู 5 ข้อดีของปืนลูกกรดกันเลยนะครับผม ข้อดีข้อที่1นะครับ ปืนลูกกรดนะครับมีราคาถูกมากนะครับ ถูกมากครับปืนลูกกรดนะครับ เมื่อเทียบกับปืนขนาดต่างๆแล้วนะครับผมว่าปืนลูกกรดนี้ครับ ราคาสามารถจับต้องได้เลยนะครับประชาชนทั่วไปหรือว่าข้าราชการครับราคาไม่แพงมากนะครับ ราคา 20,000 กว่าบาทนะครับผม บางยี่ห้อนะครับสวัสดิการนะครับอยู่ที่ 10,000 กว่าบาทนะครับ 19,000 นะครับผมไม่แน่ใจนะครับแต่ผมจำไม่ได้แล้ว นะครับอยู่ที่ประมาณ 19,000 ครับแต่ว่าไม่ใช่ของ CZ นะครับ CZ ผมว่าถูกสุดน่าจะอยู่ที่ 26,000 แล้วที่ผมซื้อได้นะครับในตอนนั้นนะครับเมื่อปี 63 นะครับเพราะว่าทะเบียนตอกไว้เมื่อปี 63 นะครับ นี่ครับ ได้มาเมื่อปีที่แล้วนะครับ หนึ่งเลยนะครับราคาถูกนะครับ ถูกมากครับผม ถ้าต่างประเทศนะครับราคาหลักพันนะครับผมเมื่อเทียบของต่างประเทศนะครับที่ขายอยู่ต่างประเทศนะครับแต่ว่านี่เข้ามาในไทยนะครับ ภาษีแล้วก็ต่างๆนะครับมันเลยทำให้ปืนนะครับแพงขึ้นนะครับผม ต่างประเทศจะนิยมเล่นกันมากนะครับผมปืนลูกกรดนะครับ ต่อไปนะครับผม ปืนที่ว่าถูกแล้วนะครับ ลูกกระสุนปืนถูกกว่าครับผม เพราะว่าลูกกระสุนปืนนะครับ.22 LR นะครับถูกมากนะครับ อย่างเช่นของยี่ห้อนี้นะครับ CCI Standard นะครับ.22 LR นะครับผม หัว40 เกณฑ์ ความเร็วอยู่ที่ 1070 นะครับ กล่องนี้นะครับผม อยู่ราคาอยู่ที่350 บาทนะครับนี่ครับซึ่งผมซื้อมา แท่งหนึ่งครับนี่จะให้ดูนะครับแท่งหนึ่ง นี่ครับนี่ครับแท่งหนึ่งนะครับ นี่ครับซื้อมาแท่งหนึ่งนะครับ 3,500 นะครับข้างในก็จะมีอยู่10 กล่องนะครับนี่ครับ10 กล่องนะครับผม ยิงกี่ปีไม่รู้ครับจะหมดนะครับ10 กล่องนะครับผมยิงแล้วครับ3 กล่องนะครับ นี่ครับของยี่ห้อนี้นะครับ บางยี่ห้อนะครับ อยู่ที่200 กว่าบาทนะครับผมซึ่งราคาสามารถจับต้องได้เลยครับลูกปืนครับ ข้างในบรรจุอยู่50 กล่องเอ้ยอยู่50 ลูกนะครับผมเนี่ยครับจะให้ดูนะครับลูกปืน ขนาด.22นะครับผมเนี่ย ตัวนี้นะครับ แล้วก็ข้อที่3นะครับผม เสียงของ.22 LR นะครับเบามากนะครับ เสียงเบานะครับข้อที่3นะครับเสียงเบานะครับ นี่ครับจะให้ดูลูกปืนครับ นี่ครับ ลูกมันก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับลูกมันเล็กๆนะครับมันเลยทำให้เสียงนะครับเบามากนะครับเพราะว่าดินปืนก็ไม่ได้เยอะนะครับ นี่ครับ ลูก.22 LR นะครับ นี่ของ CCI นะครับผม เสียงเบามากนะครับ เสียงนี้ค่อนข้างจะเบานะครับ นี่ครับ ถือว่าเบาสุดๆเลยนะครับ ข้อที่3นะครับคือเสียงเบานะครับปืนลูกกรดนะครับ เสียงเบา ต่อไปนะครับข้อที่4นะครับผม เป็นปืนที่เหมาะแก่การล่าสัตว์นะครับ นี่ครับ เป็นปืนที่เหมาะแก่การล่าสัตว์นะครับเพราะว่า เมื่อเราติดกล้องเข้าไปแล้วนะครับ แม่นมากนะครับผม นี่ครับแม่นมากนะครับปืนลูกกรดนะครับ ติดกล้องเข้าไปแล้วนะครับบอกเลยนะครับว่าแม่นมากนะครับ ระยะ ที่ผมเคยยิงนะครับ เป็นกล้องธรรมดานะครับราคาไม่ค่อยแพงนะครับตัวนี้ครับผมเคยยิงถูกอยู่ที่ระยะ80 เมตรนะครับกระบอกนี้นะครับเทรนนิ่งนะครับ80 เมตรนะครับไม่ใช่ใกล้ๆนะครับ80 เมตรนะครับ นี่ครับ เป้าขนาดไม่ใหญ่มากนะครับนี่ครับนกขนาดประมาณเท่าฝ่ามือนี่ครับ80 เมตรยิงโดนนะครับ นี่ครับ เป็นปืนที่แม่นมากนะครับปืนลูกกรดนะครับ ด้วยองค์ประกอบหลายๆอย่างนะครับนี่ครับก็คือลำกล้องยาว แล้วก็ติดกล้องแล้วก็ความแม่นของยี่ห้อนี้นะครับ CZ นะครับ ปืนลูกกรดจะเป็นปืนที่แม่นมากนะครับ แล้วก็เป็นปืนที่มีเกลียวข้างในนะครับปืนที่มีเกลียวเรียกว่า ปืนไรเฟิลนะครับนี่ครับสังเกตดูในกล่องนะครับ เราเคยรู้ไหมครับว่า.22 LR นะครับ ย่อมาจากอะไรนะครับคำว่า LR นะครับคือคำว่า long rifle นะครับ long แปลว่ายาวนะครับ rifle ก็คือนี่ครับ ปืนไรเฟิลยาวนะครับนี่ครับ LR นะครับ long rifle นะครับ นี่ครับ เป็นปืนที่เหมาะแก่การล่าสัตว์มากนะครับ ถ้า FC ดูข่าวก็จะ เจอ กรมป่าไม้หรือว่าตำรวจทหารนะครับจับได้บ่อยนะครับปืนลูกกรดนะครับ เวลาออกข่าวนะครับก็จะบอกว่าใช้ปืนขนาด.22ในการ ยิงสัตว์นะครับในการล่าสัตว์นะครับ ที่นิยมในบ้านเราก็จะมี.22แล้วก็ปืนลูกซองนะครับผม ก็จะมีอยู่2ยี่ห้อนะครับที่ใช้ในการล่าสัตว์กันนะครับ เพราะว่าเสียงมันเบานะครับที่ผมบอก FC ไปนะครับ เสียงมันเบานะครับสัตว์ไม่ค่อยตกใจนะครับแล้วก็ลูกมันถูกด้วยนะครับ มันก็เลยเป็นปืนที่เหมาะแก่การล่าสัตว์นะครับ สามารถยิงได้ตั้งแต่สัตว์น้อยจนถึงสัตว์ใหญ่นะครับสัตว์น้อยก็เริ่มไปตั้งแต่ที่นกเขาตัวเล็กๆนะครับ สัตว์ใหญ่ก็หมูป่านะครับผม นี่ครับ LR ก็สามารถล้มหมูป่าได้นะครับถ้าเรายิงโดนจุดสำคัญนะครับ นี่ครับ และข้อต่อไปนะครับข้อที่5นะครับ ปืนลูกกรดนะครับมีความ แม่นยำสูงนะครับ นี่ครับ เป็นปืนที่มีความแม่นยำสูงนะครับ เพราะว่าปืนลูกกรดนี่ครับองค์ประกอบโดยรวมนะครับมีทั้งเกลียวที่สามารถทำให้ลูก หมุนแล้วก็ มีความแม่นยำสูงแล้วนะครับก็ยังมีการติดกล้องนะครับกล้องก็ เพิ่มความแม่นยำให้กับตัวปืนนะครับผมนี่ครับก็เลยเป็น ที่นิยมแล้วก็ เป็นปืนที่มีความแม่นยำสูงนะครับในท้องตลาดนี่ก็ แถวบ้านนอกคอกนานะครับหรือว่า บ้านนอกเหมือนบ้านผมนะครับก็ปืน.22นี่ถือว่าเป็นปืนที่แม่นมากนะครับในระดับหนึ่งเลยนะผมนี่ครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม5ข้อดีของปืนลูกกรดที่ผมได้วิเคราะห์ออกมาแล้วนะครับ นี่ครับ ก็ถ้า FC ท่านไหนชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ให้ครบ 3,000 sub นะครับผมนี่ครับตอนนี้ก็ประมาณ 2,000 sub นะครับ นี่ครับก็ประมาณนี้นะครับข้อดีนะครับ5ข้อดีของปืนลูกกรดนะครับ ที่ผมได้มาเล่าสู่ชาวปืนฟังนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผม เพราะว่าผมก็มือใหม่เหมือนกันนะครับ ก็มีเรื่องราวดีก็มาอยากเล่าให้ FC ฟังนะครับเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับปืนก็ ใครที่มีความรู้ก็สามารถมาแชร์กันได้นะครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับผม ก็ ถ้าใครที่สนใจนะครับ หรือว่าอยากได้ปืนนะครับก็ ปรึกษาผมได้นะครับ ผมก็พอมีความรู้นิดหน่อยนะครับก็จะ เล่าประสบการณ์หรือว่าถ่ายทอดความรู้ให้ฟังนะผมว่า เป็นยังไงมายังไงนะครับ ปืนลูกกรดนี่ครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม นะครับแล้วอีกอย่างนะครับ นี่ครับลูกปืนนะครับ CCI Standard นะครับถ้าใครใช้อยู่นะครับ แล้วหายากหรือว่าไม่มีนะครับ สามารถมาแบ่งเอากับผมไปได้นะครับผมนี่ครับ นะครับทักมานะครับ ก็ขายให้ราคาที่ผมบอกไปนะครับ350 บาทนะครับ ราคาที่ผมซื้อมาเลยนะครับผมมีเยอะนะครับ ก็ใครอยากได้ก็มาแบ่งไปนะครับถ้า FC ท่านไหนหาไม่ได้นะครับ ถ้าเป็น FC บ่าวลาวใต้แล้วไม่มีลูกปืนก็สามารถมาแบ่งกับผมไม่ได้นะครับยังเหลืออีก7กล่องนะครับ ผมยิงไปแล้ว3กล่องนะครับผมนี่ครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม5ข้อดีของปืนลูกกรด ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ไปแล้วนะครับ